โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมนะซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นรถคันนี้นั่นเองที่มีชื่อว่า Night King นะครับผมนะ คันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเคยรีวิวไปหรือยังนะ น่าจะเคยรีวิวไปแล้วมั้งก็จำไม่ได้นะผม หรือน่าจะยังนะ ต้องไปย้อนหาดูอีกทีนึงนะ ก็เป็นรถคลาส A เองนะผมนะเป็นรถคลาส A สายคูปองนะครับผม เรามาดูรูปทรงรถกันก่อนนะ รูปทรงรถเหมือนรถ พวกรถฟอร์มูล่าวันอะไรเงี้ยปะคล้ายๆนะ สวยนะคือโดยรวมสวยนะครับผมคันนี้ ปิดไฟหน่อยโอเค ไม่สวยอยู่นะสวยอยู่คันนี้นะครับผม โอเคเรามาดูค่ากราฟกันก่อนนะค่ากราฟถือว่าสวยมากเลยนะคันนี้คือแบบน่าจะเล่นง่ายอยู่นะครับผมเพราะว่าค่า turn ก็ถือว่าได้อยู่นะ เรามาดูคุณสมบัติพิเศษนะครับผม ทุกครั้งที่ตกถึงพื้นนะจะมีโอกาส 77% ที่จะได้รับ N-Tank 7% และความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวก7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไประยะเวลา7วิ เหมาะกับด่านกระโดดเหรออ๋อเหมาะกับด่านพวกด่านกระโดดอะไรเงี้ยนะ ก็น่าจะได้อยู่แหละนะมั้ง แต่ว่าถ้า ไม่ใช่ด่านกระโดดก็ น่าจะเล่นไม่ได้พวก City 11อะไรเงี้ย เล่นได้แต่ว่า skill มันไม่มีโอกาสติดเลยนะครับผม ส่วนรถคันนี้นะครับผมก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะเดี๋ยวไปเล่นแบบรถเปล่าๆเพียวๆเลยรถมาจากโรงงานเลยนะครับผมนะ ส่วนวิธีได้รับรถคันนี้แล้วก็มาที่ Lucky Box นะผมแล้วก็เพื่อนๆมาที่ Gift Pack นะตรงนี้นะครับผมนี่ก็ใช้การ์ด S นะผมในการซื้อตั๋ว ตัวนี้นะผมในการสุ่มนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็เลยอีก2ช่องนะก็จะเหมากระดาน ก็เหลือระหว่างเซตกับ เสื้อ ก็เหลือระหว่างเซตกับรถนะครับผมนะเซตก็ประมาณนี้ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เซตสำหรับผมนะ ก็มันเป็นกิจกรรมการันตีรถคันนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคก่อนที่เราจะไปรถคันนี้นั้นเราก็มาดูกิจกรรมกันก่อน ก็มีกิจกรรมมาใหม่ที่มีชื่อว่าของขวัญฉลองครบรอบ7ปีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่30มกราคมถึงวันที่24เดือนกุมภาพันธ์นะครับผมนะ กิจกรรมระยะเวลาประมาณ26วันนะครับผมโดยประมาณนะ ก็กิจกรรมง่ายๆเพียงแค่เพื่อนๆมาล็อกอิน1วันนะต่อครั้งนะผมก็ เพื่อนๆจะได้ สิทธิ์การสุ่ม1ครั้งนะครับผม แล้วข้างบนเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมสีแดงตัวนี้มันจะเขียนว่ารับประกันรถ A คาถาวร13รางวัล การพร้อม ให้รับกลับบ้าน ก็คือกดการันตีรถคลาส A ถาวรแน่ๆใน13ครั้งนะครับผมนะ ถ้าเพื่อนกด13ครั้งก็คือล็อกอิน13วันนะได้การันตีแน่ๆรถคลาส A 1คันนะผม หรือจะให้เร็วหน่อยก็สามารถกรอกโค้ดของเพื่อนหรือแชร์โค้ดของเพื่อนได้นี่ ให้เพื่อนกรอกโค้ดของเรานะครับผมนะประมาณนี้เราก็ได้สิทธิ์เพิ่มนะครับผมสูงสุด4สิทธิ์นะ ประมาณนี้ ส่วนรางวัลก็มีประมาณนี้นะครับผมนะรถคลาส A ก็จะมี อันนี้ก็เป็นรถSummer Sweetheart เป็นรถ สายเสียเพชรนะครับผมนะ อันนี้เป็นรถ Revelation นะ อันนี้ก็เป็นรถคลาส A ยุคแรกๆเลยนะครับผม ถ้าตอนนั้น มันจะไม่ถึง 310 นะถ้าตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้มันสามารถปลุกพลังได้แล้วก็ อัพชิปอัพอะไรได้ มันก็เลยเป็นรถ ความเร็วมันจะถึงพื้นฐานนะ ตอนนี้ก็คือ 310 นะถ้าสำหรับใครที่ได้ Revelation ไป ก็ไปปลุกพลังนะ มันถึงจะได้ 310 นะผม โอเค กิจกรรมตรงนี้ผมที่มีชื่อว่า New Map Challenge นะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆไปเล่นด่านใหม่นะที่มีชื่อว่า Jungle Party นะเป็นด่าน 2 ดาวนะผม ก็ถ้าเพื่อนๆอยากผ่าน quest ทั้งหมดนี้ก็เพื่อนๆวิ่งต่ำกว่า 2 นาที 5 วิ ซึ่งไม่น่ายากครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปวิ่งให้ดูสักรอบก็แล้วกันนะ ก่อนไปเล่นรถ Night King นะครับผม โอเค อันนี้เป็นด่านใหม่นะ ใช้สัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะ อันนี้ผมจะใช้เป็นสัตว์เลี้ยงเจ็ดซิลไทเกอร์นะ เพราะว่าจุดกระโดดมันค่อนข้างมีอยู่ ตรงนี้ออกตัว sideway นะ อันนี้ต่อ boost 2ครั้งแล้วก็ quick turn แล้วกด1 1 มิล boost ตรงนี้ advance นะ ปกติ อันนี้ต่อ boost อันนี้ WCW ตรงนี้ heavy นะ CW อันนี้เลี้ยง boost พลาดนะผม ตรงนี้ ECU ตรงนี้ CW นะ ตรงนี้เก็บ1 boost แล้วก็ WCW นะตรงนี้ ต่อ boost ยาวๆเลย ต้องต่อ boost ให้ได้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ heavy ปกตินะ heavy ปกติเลย ตรงนี้ชิดซ้ายนะเพื่อนๆนี่ชิดซ้ายแบบนี้ ตรงนี้ super drift ไป ตรงนี้จะเหิน drift ก็ได้หรือจะ quick turn แบบนี้ก็ได้เร็วเหมือนกัน ตรงนี้ heavy เหมือนเดิม ตรงนี้เลี้ยง boost ให้ได้นะเพื่อนๆนี่เลี้ยง boost ให้ได้ ตรงนี้ Advanced ECU Quick Turn WCW ตรงนี้ทำ WCW อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าจะเลี้ยง boost ได้เพื่อนๆต้องเหยียบแผ่นนะ มันถึงจะความเร็วมันถึงจะเลี้ยว boost ได้ตรงนี้ ตรงนี้ CW มา CW มาตรงนี้นะครับผม อันนี้ชิดซ้ายเหมือนเดิมนะ ชิดซ้าย ถ้าเพื่อนๆไม่ชิดซ้ายความเร็วมันจะไม่สามารถเลี้ยง boost ถึงตรงนี้ได้ โอเค อันนี้เข้า1นาที37ผมวิ่งได้เร็วสุดตอนนี้ก็1นาที35รถดอนเบเกอร์คันนี้แหละนะครับผม โอเค ไปเล่นกันได้นะสำหรับด่านใหม่นะ Jungle Party เป็นด่าน2ดาวเนาะก็ ไปเล่นกันได้นะเพื่อนก็จะได้รางวัลจาก quest ด้วยนะ ก็จะเป็นหลอด สุ่มรถคลาส A 9 หลอดนะ หลอดสุ่มสัตว์เลี้ยง2หลอด แล้วก็ การ์ด S อีก 1,000 การ์ด S นะ โอเคก่อน โอเคไงเดี๋ยวเราก็ไปเล่นรถNight King กันเลยดีกว่านะผมว่าคันนี้จะดีสักขนาดไหนนะครับผมนะไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมมาในด่าน Loving Villa นะ เกมแรกแต่ลองเล่นดูนะ Night King นะ รถไม่ได้อัพเลยนะผม ถ้าจะรถปกติที่ไปตามรถชาวบ้านนี่ สู้ไม่ได้ต้องสู้ด้วยไลวิ่งเอา เล่นเสียงเล่นชิ้นในเอานะผมถ้าจะ แซงได้นะเพราะว่ารถไม่ได้อัพนะผมเสียเปรียบแน่นอน ต้องแซงด้วยลายวิ่งเอานะ โอ้ยWCW มา คาเนโต CW ปึ๊บพี่เทิร์น เฮ้ย ไป เล่นดีนะเพื่อนคันนี้เข้ามืออยู่ แต่ต้องอัพนะ มาเล่นเหมือนผมนะอันนี้ผมเอามารีวิวเฉยๆนะ ความเร็วประมาณ300นะถ้ารถไม่อัพนะผม นี่มาปุ๊บแถลง quick turn CW ไปเลย โอเคโอ้โหเวลาดีอยู่นะ1 นาที 38อันนี้ record ผม31ห่างประมาณ7วิก็ไม่ได้แย่นะนี่ขนาดรถไม่ได้อัพนะเนี่ย โอเคมาในด่าน Star Dream นะโอ้โห ด่านนี้แล้วลองดูนะครับผม Hello ไป ไปเวไป ไปเวสองรอบ heavy 45 องศาไป heavy ปกติถ้ารถไม่อัพเนี่ยมันจะเก็บเป็นแทงยากแต่คันนี้ผมรู้สึกว่า รถเก็บเป็นแทงง่ายนะCW กระแบบนี้ไป เฮ้ยโห คอมโบผิด เมื่อกี้จะทำ WCW นะ แต่ว่ามันชีดโค้งเกิน หาพลาดเหรอพี่ชาย โอ้ quick turn ไม่ติด โดนแซงเลย ยิ่งรถไม่อัพด้วย โอ้โห เล่นในเกินกะว่าจะแบบ ปล่อยให้ห่างนะเมื่อกี้แต่ว่าไม่ได้ครับ เล่นในเกิน รับลงโทษบทลงโทษไป โอ้โห 3-1 <laughs> เอ้ย ติดเล่นไปหน่อยนะ โอ้นี่ขนาดพลาดเวลาแค่1:31เองเหรอ โอ้ถ้าไม่พลาดก็เวลาดีอยู่นะเนี่ย โอเคมาครับผม เกมสุดท้ายแล้วในด่าน Great Wall โอเค เล่นแค่3เกมพอเนาะ ก็ รู้สึกว่า เล่นง่าย รถคันนี้ Night King แต่ต้องอัพนะ ถ้าจะมาเล่นแบบรถเปล่าๆแบบผมนี่คือแบบเล่นยากนะต้องอัพนะ รู้สึกแต่ว่า หลังรถไม่อัพเนี่ย เราเอามาเล่นดูรู้สึกว่ารถคันนี้เก็บไปไหนง่ายอยู่นะ advance ไม่ได้ยากนะ คือบางคันนี้คือถ้าไม่อัพเล่นไม่ได้นะ แต่ว่าคันนี้แบบไม่อัพก็เล่นได้นะ แต่ว่ายังไงก็ต้องอัพจริงๆ ไม่งั้นจะไม่ทันคันอื่นนะ เพราะว่าคันอื่นเขาอัพหมดนะผม quick turn ไม่ติด เอา safe ดีกว่านะ 21โอเคโอ้ยนี่ขนาดรถไม่อัพนะเนี่ย ด่านนี้ผมได้ 1.14 นะนี่ผมเข้า 1.21 ห่างประมาณเท่าไหร่6 วิ6-7 วินะผมไม่ได้แย่นะถ้าอัพเต็มก็เวลาดีอยู่นะคันนี้ นะโอเคเป็นไงบ้างสำหรับ Night King นะคันนี้ก็ต้องบอกว่า เล่นดีนะเพื่อนๆคันนี้ถ้าสำหรับใครที่มีหรือตัดสินใจหารถลงแรงแต่ต้องใช้การ์ด S นะคันนี้ รับไม่ใช่รถรับฟรีนะต้องใช้การ์ด S ซื้อนะผมนะการ์ด S ก็คันนี้ก็ตีกลมๆไป 80,000 การ์ด S นะครับผมนะคันนี้ ไม่ค่อยแพงนะถ้าเทียบกับคันอื่นนะคันอื่นนี่ บางคันนี่แสนการ์ด S ก็มีนะครับผมแต่ว่าคันนี้แค่ 80,000 การ์ด S นะผมไม่แพงมากนะครับผมคันนี้ การ์ด S ก็ปัจจุบันนี้การ์ด S หาง่ายนะครับผมนะถ้าสำหรับสายฟรีจริงนะ ถ้าสายฟรีจริงๆไม่ต้องกลัวว่ารถ การ์ด S เงี้ยสู้ไม่ได้นะสู้ได้แน่นอนนะผม คือปัจจุบันนี้ตั้งแต่ผมลง rank หรือลงโหมดอะไรก็ช่างเนี่ยส่วนมากเจอแต่รถฟรีครับผม รถฟรีหลักๆก็จะเห็นเนี่ยเป็นพวก Aston Martin อะไรเงี้ยนะ รถฟรีทั้งนั้นนะครับผมนะ รถเติมนี่จะไม่ค่อยเห็นนะรถเติมนี่ก็รถเติมนี่เห็นบ่อยอยู่แต่ว่าส่วนมากจะเห็นเป็นรถฟรีซะส่วนใหญ่นะครับผมนะรถฟรีมันเล่นดีอยู่แล้วนะรถฟรีบางคันก็ดีกว่ารถเติมอีกนะครับผม แต่ว่าคันนี้ถ้าผมเล่นดู ผมให้ผ่านนะเพื่อนๆนะโอเคคันนี้ผมให้9เต็ม10เลยโดยรวมผมชอบนะ สำหรับใครจะตัดสินใจ ซื้อคันนี้ไหมนะผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะ แต่ว่าถ้าถามว่าคันนี้ลงแรงได้ไหมลงแรงได้นะครับผมคันนี้รับแรงกระแทกได้ไม่เป๋มากนะผม แต่ว่าตอนต้องอัพนะไม่งั้นคือถ้ามาเล่นรถเปล่าๆแบบผมเนี่ยแบบไม่อัพเนี่ยเล่นไม่ได้นะครับผมต้องอัพนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับผม